คุณจะไปอาบน้ำเหรอ
ใช่
ตอนนี้ฉันเพิ่งซักผ้าปูที่นอนอย่านะ ตัวคุณเหมือนดินปืน
ชอบแบบนี้ เป็นวายุ ฉันอยากกลับไปทำงานเร็วขึ้นงั้นเหรอ
ฉันกำลังคิดอยู่ แต่ลูกโตขึ้นทุกวันทำไมฉันอาจจะ
เด็กต้องนอนหงาย นอนหงายให้มัน นอนหงายให้มัน มาสีมานอนกับแม่นี่มา มาลูกมา
อะไรของมัน
หืม อะไร
ไม่รู้
ฮะ
นั่นนะมันเป็นอะไรของมัน
อะไร
นั่นนะ
ทำไม
มันเป็นอะไรของมัน
ตะวันจะรู้เหรอ มันไม่ได้ดู
จันทร์ฉันไม่อยากพลาด
หนังเขาก๊อปปี้มา
อีกหน่อยคุณจะมีเวลาอยู่กับเรามากขึ้นใช่ไหม
ดูเรื่องใหม่ สีมาลูกมา สีมานี่มาลูกมา มา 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 มาลูกมาอยู่กับแม่มา
ถ้าคุณต้องการ
มาลูกมา มานี่นี่นี่เออมานี่มา
ฉันจะบินไปถึงทำเนียบขาว
มามา
และพูดให้ไทยเข้าใจ
มา มานี่เออ มาหาแม่นี่มา
จะได้ผลเหรอ
มาลูกมามา มานี่ มานี่ มาลูกมา มา
แม่
มาลูกมา
เรื่องนั้นนะ
อย่างงอนลูกมานี่
ตัวเล็กๆจะสร้างฐานะให้ใหญ่หลวง
มา มาลูกมา
ข่าวดีคือ
มาลูกมา
รถทิ้งแค่ชิ้นเดียว
พ่อเขาไม่นอนหงายให้สี
เครื่องก็กลับมาไหลลื่นเหมือนเดิม
สีไม่ต้องสีรักแต่พ่อ สีไม่รักแม่เลย
คืนชอ
มานี่มา
เดี๋ยวชอ
มา
คอมเขายืนยันมาแล้วว่าใช่
มาลูกมา สีทำไมหงอยเหงาจังลูก สีเป็นโรคซึมเศร้าเหรอแม่ไปแค่10 วันเอง มา มา เออ แม่ไปแค่
โอ้หนังจีน
นิดเดียวเอง นั่น นั่น ทำเป็นเล่นตัว นั่น